ลัคนาราศีสิงห์งานที่คุณทำสิ่งที่คุณจะทำ มีเงินมีลาภผลเป็นรางวัลแล้วนะ มรดกตกทอดที่มีอยู่ทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่ถึงไม่เป็นมรดกก็ทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่ มันออกดอกออกผลให้ฉันน่ะเออ นะมันออกดอกออกผลให้ฉันน่ะ อาจจะเป็นอย่างนี้นะอาจจะมีการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆฉันทำเอาไว้อะ วันนี้มีการติดต่อกลับมานะนำลาภนำผลมาให้ฉันอันนี้ก็ทายได้ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมิถุนายนนะฮะ ในเดือนมิถุนาเนี่ย ดาวเขา ก็อยู่ถือว่ามีเกษตราธิบดีถึงสามองค์เลยนะ นะฮะอังคาร นะฮะศุกร์เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยสักประมาณวันที่สิบมิถุนาพุธก็จะเข้ามาสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตราธิบดี นะเกษตรดีก็ดีฮะเกษตรเวลาเกษตรเกเรก็เหนื่อยเหมือนกันนะอ่ะเรามาฟังรายละเอียดกัน ลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวท่านคือดาวอาทิตย์นี่เลขหนึ่งไทยนี่วันนี้เดี๋ยวนี้ อาทิตย์ ไปสถิตภพ การงานนะครับ ตัวคุณไปอยู่ในภพการงานนะตัวคุณไปอยู่ในภพการงาน ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยแสดงว่าอะไรฮะ ตัวคุณไปอยู่ในภพการงานเหมือนกับ งานฉันมีอะไรให้ฉันทำอ่ะเออในเดือนมิถุนายนมีอะไรให้กระทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเนื้อเป็นหนังล่ะ นะแต่จะเป็นเรื่องอะไรเราต้องดูสิ เพราะอะไรฮะ คุณไม่ได้อยู่อย่างที่บอกฮะตัวเองก็ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะฮะอยู่กับพุธอยู่กับศุกร์อยู่กับพฤหัส นะครับเรามาแคะทีละดวง อยู่กับพุธก่อน ดาวพุธเป็นใครมาอยู่กับฉันนะเออดาวพุธเป็นใครแล้วมาอยู่กับฉันนะ ดาวพุธของลัคนาราศีสิงห์เนี่ย คือเจ้าเรือนกระดุมพระที่ราศีกันและก็เป็นเจ้าเรือนลาภะที่ราศีมิถุนเออเฮ้ยฟังแล้วดูดี ดูตำแหน่งดาวแล้วแม่ นะ อยู่ด้วยกันได้นะอาทิตย์พุธศุกร์พฤหัส สี่องค์เนี่ยสำหรับลัคนาสิงห์เนี่ยอยู่กันได้ฮะอยู่กันได้อยู่กันได้อย่างดีด้วย อันนี้ยังไม่ลงรายละเอียดนะเอาแค่เบื้องต้นจากดาวจรมันเห็นปื๊ดเนี่ย เฮ้ยมันอยู่กันดีอ่ะนะฮะ ตัวเองไปอยู่ในภพการงานมีอะไรให้ทำเป็นเนื้อเป็นหนังทำเรื่องอะไรดีอ่ะ คงจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละก็ลาภผลเอ่ยเงินทองเอ่ยก็อยู่ในภพการงานแสดงว่า มีเหตุอะไรให้กระทำมีเงินมีทองเข้ามาร่วมอ่าอันนี้ก่อน นะฮะมีเหตุอะไรให้กระทำมีเงินมีทองเข้ามาร่วมทีนี้ร่วมใครร่วมดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เป็นใครล่ะอันดับแรกเขาเป็นเกษตรที่ภพการงานก็แสดงว่า แน่ๆละเออ แน่ละมีเหตุให้เธอทำเป็นเรื่องเป็นราวมีเหตุให้ทำเป็นเนื้อเป็นหนังจะเป็นเรื่องการกระทำอะไรทั่วๆไปหรือจะบอกว่างานที่ฉันทำอยู่ก็ได้งานที่ฉันทำอยู่นะฮะ มันมีลาภมีผลเข้ามาแล้วนะสิงห์เอ๋ย <laughs> นะ ลัคนาราศีสิงห์งานที่คุณทำสิ่งที่คุณจะทำ มีเงินมีลาภผลเป็นรางวัลแล้วนะ ถ้าอย่างนี้ดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นเจ้าเรือนการงานเขายังเป็นเจ้าเรือนที่ตุลด้วย ตุลนี่คือสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าคนใกล้ชิดสนิทสนมเป็นญาติเป็นเพื่อน หรือการติดต่อประสานงานแสดงว่า คุณจะต้องติดต่อประสานงานอะไรอะไรในเดือนมิถุนายนแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดลาภผลเกิดเงินทองเกิดขึ้นสิถ่ายได้อย่างนั้นครับ นะทีนี้พระรหัสอยู่ด้วยใครล่ะพระรหัสพระรหัสมาจากราศีมีนครับภพมรณะ เออเรื่อง ชักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ชักไม่ค่อยสวยภพเรือนไม่สวยไงพระรหัสละสวยไม่เถียงพระรหัสละสวยแต่พระรหัสมาจากมีนมีนแปลว่ามรณะมรณะเข้าร่วม ในส่วนดีฮะเดี๋ยวจะทายส่วนร้ายพระรหัสเนี่ยทายร้ายได้ทายดีได้ฮะเอามาฟังพระรหัสกัน พระรหัสเนี่ยทายร้ายก็ได้ทายดีก็ได้ ในส่วนดีก่อน มรณะมันแปลว่ามรดกก็ได้ฮะ หรือมรณะแปลว่าเรื่องที่ผ่านมาที่ฉันไปหย่อนเบ็ดเอาไว้อะเออ มันเกิดลาภเกิดผลแล้วนะปลาติดเบ็ดแล้วนะเพราะคุณแม่คุณเอ๋ยอ่าทายได้อย่างนั้น นะฮะ สิ่งที่ฉันหรือ เฮ้ยมรดกตกทอดอะ ไอ้มรดกตกทอดให้เงินให้ทอง นะฮะคำว่ามรดกตกทอดให้เงินให้ทองบางคนก็ได้มรดกตกทอดมา บางคนก็มีมรดกอยู่อะไอ้คำว่ามรดกเนี่ยตีความเข้าไปอีกลึกลงไปอีก มรดกสายเลือดมรดกทางสายเลือด นะฮะอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ให้มรดกตกทอดแก่ฉันแล้วเป็นเงินเป็นทองอันอย่างนี้ก็กำปั้นทุบดินถ่ายได้ นะหรือ ฉันทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่ก็ได้มรดกตกทอดทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่ มันออกดอกออกผลให้กับฉันละ นะฮะมันออกดอกออกผลให้กับฉันละ เป็นเงินเป็นทองเป็นลาภเป็นผลให้กับฉันตรงนี้ทายได้ในทายเสียให้ฟังหน่อยอ่าต้องทายเสียด้วยฮะมรณะนี่จะมาทายกันคมๆดีๆไม่ได้หรอก มันทายร้ายได้ด้วยอ่าต้องต้องเปิดใจให้กว้างในการรับฟังฮะนะฮะ มรณะเข้ามาในส่วนการกระทำเนี่ยมรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วย จากไป จากไปอะไรดี นะจากไปอะไรดี บางคนเนี่ยเขาว่าจากไปแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันฮะ นะบางคนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจากไปทิ้งอะไรอะไรที่เป็นทรัพย์สินให้กับเราทายได้อย่างนั้นด้วยหรือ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  มีมรณะเข้ามานะในส่วนเสีย ผู้หลักผู้ใหญ่มีความเจ็บป่วย และยังไงล่ะฉันต้องเอาเงินเอาทองฉันต้องเอาลาภเอาผล มารักษา อันนี้ทายได้อย่างนั้นหรือตัวคุณเองก็ได้ตัวฉันเจ็บไข้ได้ป่วยเอามรณะมานี่นี่คุณอยู่นี่นะนี่มรณะอยู่นี่นะคุณเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเอาเงินเอาทองเอาลาภเอาผลมารักษาตัวฉันว่าเศร้าใจจังทายได้อย่างนั้น นะครับทายได้อย่างนั้นนี่เห็นไหมทายร้ายได้ทายดีได้ นะครับเอา สิงก็สิงเหมือนกันดาวจรเหมือนกัน ทำไมร้ายทีดีทีล่ะ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าใครจะร้ายใครจะดี คงต้องดูบริบทของพระฤหัสบดีครับ นะคงต้องดูบริบทของพระฤหัสบดีว่า เดือนนี้ ปีนี้ พระรหัสบริบทบริบทนี้คือทักษาครับทักษามีทั้งหมดแปดทักษาครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีกาลกินี ทักษาดี ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะได้อะไรดีๆจากพระรหัสทักษาร้ายเป็นกาลกินีขึ้นมาตูม เจ็บไข้ได้ป่วยมา มีเหตุ ญาติผู้ใหญ่จากไปมา อะไรอย่างเงี้ยแต่จากไปตรงเนี้ยอาจจะจากไปและอาจจะทิ้งอะไรดีๆไว้ให้หรือจากไปเฉยๆก็ได้เพราะเขาเป็นกาลกินีเนี่ยไม่ค่อยได้ให้อะไรอะนะหากเป็นทักษะดีๆตรงนี้ก็น่าจะทายดีอ่านะฮะ มรดกตกทอดที่มีอยู่ทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่ถึงไม่เป็นมรดกก็ทรัพย์สินที่ฉันมีอยู่ มันออกดอกออกผลให้ฉันน่ะเออ นะฮะมันออกดอกออกผลให้ฉันน่ะ อาจจะเป็นอย่างนี้นะอาจจะมีการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆฉันทำเอาไว้อะ วันนี้มีการติดต่อกลับมานะนำลาภนำผลมาให้ฉันอันนี้ก็ถ่ายได้ นะอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ทีนี้พระรหัสเนี่ย นอกจากเป็นอ่า มรณะแล้วเขายังมีหมวกอีกใบหนึ่งปุตตาครับปุตตาครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนแหมมรณะมาแรงเชียวบางคนปุตตะมาแรงเชียวนะอาจจะมีเหตุ บุตรบริวาร มีเหตุให้คุณต้องกระทำอะไรและใช้และใช้ลาภผลกับเขา ก็ทายได้ครับ นะฮะคุณต้องไปทำอะไรให้กับบุตรบริวารลูกน้องบุตรบริวารน่ะ นะฮะมีเหตุอะไรให้คุณไปกระทำ ทำแล้วเป็นยังไงทำแล้วเนี่ย อาจจะต้องใช้ลาภใช้ผลที่คุณมีอ่ะ เคลียร์เรื่องนี้ให้เขาด้วย นะครับ ปุตตะยังเป็นเรื่องของการลงทุนการริเริ่ม ช่วงนี้ วันนี้เดี๋ยวนี้ มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆมีการลงทุนอะไรใหม่ๆ อาจจะใช้ลาภใช้ผลไปลงทุนซะก่อน นะ เดี๋ยวเขาจะคืนให้หากทักษะพระรหัสดีนะพระรหัสทักษะดีนะ เกิดการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆแล้วใช้เงินและใช้ทองลงทุนไปก่อนหว่านไปก่อนหว่านข้าวเปลือกไปก่อนเดี๋ยวต้นจะขึ้นมาและจะออกรวงข้าวเปลือกเต็มกว่าเก่าอีก ทายได้อย่างนั้นครับ หากพระรหัสไม่เสียนะ ถ้าพระรหัสเสียแล้วก็ ให้ระวังการริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ นะฉุกคิดสักนิดนึงในการริเริ่มลงทุนฉุกคิดสักนิดนึง มันอาจจะพาให้เสียลาภเสียผลได้พระรหัสถ้าพระรหัสเป็นกาลีนะ การลงทุนการริเริ่มอะไรใหม่ๆช่วงนี้ เบรกไว้สักนิดนึงก่อนเบรกไว้สักนิดนึงก่อนนะรออาทิตย์ รอพุธรอศุกร์ย้ายสักนิดหนึ่งเขาคือดาวพุธเนี่ยจะย้ายวันที่สิบ เดือนมิถุนายนนี่แหละมาเป็นเกษตราธิบดีฉีกตัวออกมาแล้วลาภผลเงินทองฉีกตัวออกมาแล้ว นะฉันไม่ไปยุ่งกับเธอหรอกถ้าพระรหัสดีอ่ะก็แล้วไปถ้าพระรหัสเสีย ฉันไม่ ฉันไม่ไปยุ่งกับเธอแล้วนะพระรหัสฉันออกมาแล้วนะอ่าตรงนั้นก็ถ่ายได้วันที่น่าจะประมาณแถวแถวสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยสามวันเนี้ย พระอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยน่าจะย้ายมาอยู่ที่มิถุนร่วม เหมือนกับ เหตุร้ายจะผ่านพ้นไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะหรือเหตุดีก็จะผ่านพ้นไปด้วยอ้าวเขาไปแล้วนี่ยกขยงมาแล้วนี่ จะดีจะร้ายมันก็พอพอพอก่อน นะแต่ช่วงเนี้ย ช่วงตั้งแต่อ่า ยี่สิบพฤษภาไปแล้วอะนะยี่สิบพฤษภาไปแล้วอะเป็นอย่างคำทำนายนี้แหละครับ ถ้าดีก็ดีอย่างที่ผมทำนายร้ายก็ร้ายอย่างที่ทำนายนี่แหละ นะครับอ่ะเรามาดูอังคารราหูดาวเสาร์กันบ้าง นะครับ ชั่วโมงนี้ถ้าพูดถึงพระเสาร์แล้วก็อ๋อ ลัคนาราศีสิงห์เสาเล็งเออเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยสิเหนื่อยเหนื่อยเสาเล็งเนี่ยเสาเล็งยังไงก็เหนื่อยนะ พระเสาร์ของลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะฮะเขาเป็นอ่า เจ้าเรือนปุตตะเอ้ยไม่ใช่เจ้าเรือน อริแม่ นะติดติดขัดขัดเจียวพูดจาเนี่ยติดติดขัดขัดเจียวนะฮะ เขาเป็นเจ้าเรือนอริครับ อะไรเหรออริอืมนะฮะอริอะไรอริเสานี่เป็นอริอริมะเร็ง อริเนี่ยแปลว่า อุปสรรค ปัญหาอุปสรรค เป็นภาระหนี้สิน เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเล็งตึง ระวังครับระวังลัคนาราศี สิงห์ระวังตอนพระเสาร์เล็งจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นบางทีก็จะเกิดภาระหนี้สินขึ้น หรือไม่ก็ความเจ็บไข้ได้ป่วย เครียดจังเลย ปวดหัวจังเลย ทุกข์ใจจังเลย ทายได้อย่างนั้นพระเสาร์เล็ง นะหรือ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  ฉันทุกข์ใจเรื่องคู่ครองจังเลย ฉันทุกข์ใจเรื่องคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาจังเลย อันนี้ทายได้ครับ อันนี้ทายได้ครับ นะฮะ ทีนี้เรามาไล่ดาวต่อกัน เสาไปอยู่กุม เจ้าเรือนกุมไปไหนฮะไปอยู่มีนเจ้าเรือนกุมไปอยู่มีนนะฮะเหมือนกับ ราหูเนี่ยเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะไปอยู่มรณะไปอยู่มรณะอ่ะไหนมาทายดีสักคำหนึ่งเดี๋ยวจะทายร้ายสักคำหนึ่ง ได้ครับทั้งดีทั้งร้ายแหละฮะ ในส่วนดีก่อน <coughs> ในส่วนดีนะฮะ ในส่วนดีเนี่ยพระเสาร์เล็งเนี่ย <laughs> ดีตรงไหนวะ <laughs> ทายร้ายซะเยอะเลยนะพระเสาร์เล็งเนี่ยต้องขอแบบว่าต้องขอแบบ ขอทายดีได้น้อยมากเลยอ่ะ นะฮะน้อยมากมากๆด้วย <laughs> มากๆด้วยนะฮะเรามาทายราหูกันดีกว่า <laughs> นะฮะ ในส่วนพระเสาร์เนี่ยเสาเล็งอย่างเงี้ย นะฮะจุดแตกหักอย่างเงี้ย เออ ในจุดดีเนี่ยเอ ดีอย่างไรหวะ อ่ะ ดีได้เหมือนกันครับ นะ มันเห็นได้น้อยมากเรียกว่า มาดูเนี่ย ร้อยเอาหนึ่งคนก็พออ่ะเออ นะเอาเอาสัก ร้อยคนเนี่ยจะทายดีได้สักห้าคนน่ะเออ ในจุดดีเนี่ยสมมติทักษะเขามาดีเยี่ยมเลยเนี่ย อาจจะเรียกว่า ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ อ่า ฉันสามารถแก้ไขมันจะเกิดปัญหาขึ้นล่ะครับยังไงมันจะเกิดปัญหาขึ้นล่ะครับแต่ปัญหาเนี้ยคุณสามารถแก้ไขมันได้อ่ะเพราะอะไรฮะ เพราะเจ้าเรือนเขาเนี่ยไปอยู่มรณะ มรณะมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่าจากไป มันแปลว่าสิ้นสุด นะเหมือนกับ จุดดีนะถ้าทักษะเนี่ยถ้าเสาดีราหูก็ดีด้วยแหละบอกให้ถ้าทักษะเสาดีราหูก็ดีด้วยแหละนะฮะ ปัญหาที่เข้ามาเข้ามาแน่ปัญหาเข้ามาแต่ปัญหาเนี้ยฉันจะแก้ไขมันได้ฉันจะผ่านพ้นมันไปได้นี่คือจุดดีแต่ทายได้น้อยมากนะแต่ก็ยังเออนะมันก็เคยเห็นนะแต่มันน้อยจริงแหละ อ่ะเรามาดูร้ายกันหน่อยอ่าสนุกสนุกปากนะไม่ใช่หมอดูโรคจิตนะสนุกปากจริงๆเพราะว่าอะไรฮะ จุดเนี้ยสำหรับสิงห์นะสำหรับสิงห์นะมันเป็นจุดเกเรครับยืนยัน นะอันดับแรกก่อน หากมีวิวาทะถกเถียงกับคู่ครอง นะฮะ ให้สงบปากสงบคำไว้ ไม่งั้นเป็นอะไรฮะไม่งั้นมันเมามรณะไงมรณะแปลว่าจากไปอ่ะ นะถ้าได้ต่อปากต่อคำหรือสาวความยาวความยืดไปเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวมันได้จากไปไม่ดีเลย ไม่ดีเลย นะฮะไม่ดีเลยนะฮะ แล้วก็ คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเหมือนกันหากมีวิวาทะกันเนี่ย เถียงกันอ่ะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวก็ได้จากไปเหมือนกัน นะเดี๋ยวมันได้จากไปเหมือนกัน นะฮะ หรือหรือ ในส่วนของคู่ครองตกมรณะเนี่ยคู่ครองตกมรณะเนี่ย มรณะมันแปลว่ามรดกในส่วนดีนะ นะหากคู่ครองมีเหตุรับมรดก มรดกมีหลายแบบนะมรดกมีหลายแบบนะนะจะเป็นกรมธรรม์ประกันภัยหรือมรดกพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ให้มรดกมา มรดกนั้นน่ะ มันจะมีปัญหาให้แก้ไขด้วยครับ นะมันจะมีปัญหาให้แก้ไขด้วยครับ ประมาณนี้สำหรับเสาและราหู นะครับ ส่วนดีก็มีฮะ นะส่วนดีก็คือแบบว่า คู่ครองจะได้มรดกอ่ะนี่คือส่วนดีแต่มันจะมีเสียแอบอยู่คือได้มันส่วนได้ ได้แล้วเฮ้ยไม่ราบลื่นแฮะ ไม่ราบลื่นแฮะ มีนู่นมีนี่ให้ฉันแก้ไขวุ่นวายชะมัดญาติเลยทายได้อย่างนั้นครับสำหรับเสาราหูของสิงห์เนี่ย โอ้เกเรนะฮะอาจจะเรียกว่าในส่วนเบาๆนะเคยเห็นเหมือนกัน คู่ครองต้องเดินทางไกลอย่างเงี้ยเอออันนี้เรียกว่า สะกิดแบบเบาสุดแล้ว คู่ครองมีเหตุต้องเดินทางไกลอ่านะนะฮะมีเหตุต้องเดินทางไกลอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะเหมือนกับไปไปมามาอันนี้เรียกว่าเกณฑ์เบาแล้ว คู่ครองมีเหตุเดินทางไกลไปไปมามาอันนี้เบาสุดแล้ว นะฮะพยายามจะนึกว่าเคยเจออะไรบ้างในลัคนาสิงห์เนี่ยที่ผมได้เคยทำนายทายทักไปเนี่ย นะเพราะว่า ในแต่เขาอยู่เป็นปีอ่ะแสดงว่า ในแต่ละวันมันมีคนมาดูมันจะต้องมีสิงห์หลุดมาดูอยู่แล้วอาจจะอาทิตย์นี้มีสักคนหนึ่งหรือในเดือนน่ะจะต้องมี สี่ห้า คนหรือหลายๆคนมากกว่านั้นน่ะคือต้องมีสิงห์แน่ๆละต้องมีสิงห์แน่ๆละเข้ามาดูอ่ะในหนึ่งเดือนอ่ะ และมันจะมีเหตุอย่างเงี้ย แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันหรอก แต่มันอยู่ในแถวๆที่ผมพูดนี่แหละแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ นะฮะนะคู่ครองไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ ใช่ไหมฮะเขามีเหตุไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไงฮะก็ไปนอนคือไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับอ่ะเหมือนกับไปนอนค้างอ่ะเดี๋ยวกลับมา อ่ะเดี๋ยวไปใหม่อ่ะเดี๋ยวกลับมาเพราะอะไรฮะเพราะมรณะมาสู่การงานไง มันไม่ใช่เรื่องคุณนะเรื่องเขานะแต่มันเกี่ยวกับคุณเนี่ย นะ มีเหตุต้องไปทำอะไร ให้กับผู้หลักผู้รหัสผู้รหัสในผู้หลักผู้ใหญ่ไงมีเหตุอะไรต้องไปทำอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเขาเงี้ย ไปไปมามาไปไปมามาเที่ยวร้ายเที่ยวคือ <laughs> อันนี้เรียกว่าเกณฑ์เบาไม่ว่ากันปล่อยไปฮะเดี๋ยวราหูย้ายก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะมาดูอังคารกัน อังคารของลัคนาราศีสิงห์อังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเมษนี่นี่นี่เจ้าเรือนเมษ สุภะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล นะฮะ สุภะแปลว่าสำเร็จก็ได้ อืมเอ๊ะ ให้อยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวไม่มีใครไปยุ่งกับเขานะฮะเป็นเกษตรเนี่ย นะฮะ คือ เมื่อตอนสงกรานต์น่ะแขกเต็มบ้านเลยตอนนี้เรื่องราวมันผ่านไปแล้วอันนั้นคือในเดือนเมษอ่าในเดือนเมษาอันนี้พฤษภาและมิถุนาและเหตุมันผ่านไปนานแล้ว แต่แต่อะไรฮะ อังคารมาจากพิจิกด้วยพันธุครับพันธุครับพันธุพันธุ พันธุแปลว่าอะไรฮะญาติผู้ใหญ่ก็ได้ครับพันธุ นะฮะ บ้านอาคารโรงเรือนที่ดินยานยนต์นี่พันธุทั้งนั้นเลย นะ พี่น้องคนในครอบครัวพันธุทั้งนั้น มาเป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะ นะฮะตรงนี้พอตีความหยาบๆได้ เพราะไม่มีอะไรมายุ่งกับเขา นะไม่มีอะไรมายุ่งกับเขานะฮะก็เหมือนกับ บ้านที่ดินยานยนต์ฉัน จะบอกว่าอยู่ดีมีสุขเอ๊ะก็ทายได้เต็มปากนะ ถ้าเอาดาวจรอย่างเดียวเป็นหลักนะถ้าเอาดาวจรอย่างเดียวเป็นหลักนะ อยู่ดีมีสุขครับ นะฮะ แต่ถ้าทักษาอังคารเกิดเสียล่ะเออทักษาดีๆเนี่ย จะอยู่ดีมีสุขครับ บ้านที่ดินยานยนต์อสังหาริมทรัพย์ของฉันอยู่ดีมีสุขนะครอบครัวฉันอยู่ดีมีสุขญาติผู้ใหญ่ฉันอยู่ดีมีสุข อ่าปกี้เนี่ยญาติผู้ใหญ่ของคู่ครองนะที่เขาไปดูอ่ะบอกแล้วไงไม่เกี่ยวมันมันเกี่ยวกับคุณตรงที่ว่าเขาเป็นคู่ครองไงแต่ไม่ใช่เรื่องของคุณแต่ในส่วนคุณอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ดีมีสุขครอบครัวอยู่ดีมีสุข นะ บ้านที่ดินยานยนต์อยู่ดีมีสุข แต่หากอังคารเสียขึ้นมาล่ะนี่ผมเนี่ยฉายหนังเนี่ย คือให้ดูทั้งหน้าแปลงหลังหลังวิกผมเลยอะ <laughs> นะ มีเหรียญเนี่ยจะมีสองด้านฮะมีหัวมีก้อย ทายดีไปแล้วขอทายเสียสักคำเพราะว่าอะไรฮะแต่ละคนทักษะไม่เหมือนกันหรอก นะบางคนทักษะเขาเป็นอังคารเป็นกาลีในช่วงนี้พอดีทำไงล่ะก็ต้องทายเขาฟังสิเกิดอะไรขึ้น ระวังญาติผู้ใหญ่ป่วยครับ ระวังคนในครอบครัวป่วยครับ ระวังมีปัญหาเรื่องครอบครัวครับ บ้านที่ดินยานยนต์ระวังมีปัญหาได้ครับทางหนึ่งทางใดฮะบางคนก็มีปัญหาอ้าวน้ำไม่ไหลไฟดับนี่ นะบางคนก็เฮ้ยค่างวดบ้านค่างวดรถบางทีอ่ะตรงนั้นเสียตรงนี้เสียเอารถเข้าซ่อมซ่อมบ้านเออมุงหลังคาอะไรวะเฮ้ย อังคารเสียไง ก็ถ่ายได้อย่างนั้น นะก็ถ่ายได้อย่างนั้นนะฮะ ทั้งนั้นทั้งนี้ที่พูดมา นี่คือดาวจร นะครับถ่ายได้ไหมถ่ายได้แต่ไม่เต็มปากเต็มคำทำไมล่ะ ในการทำนายดวงจริงมันต้องเห็น ทั้งกระดานอะไรเหรอทั้งกระดานเนี่ยทั้งกระดาน ทั้งกระดานในที่นี้คือ ดาวเดิมที่คุณเกิดมามันร้อยเรียงกันยังไงและดาวจรที่อยู่ตรงนี้มันร้อยเรียงกันยังไง นะฮะผสมกลมกลืนกันออกคำทำนายที่แบบวัดตัวตัดก็คือดวงใครดวงมัน นะฮะดวงใครดวงมัน ดวงคุณที่ผมบอกว่าดีอ่ะ มันอาจไม่ดีได้ จริงนะ เราลงทักษะลองช่วยดูแล้วอะไรแล้วเออมันดีจริงแฮะ ถ่ายได้ถ่ายได้จากดาวจรครับแต่พอเอาดวงคุณมาวาง ขอเปลี่ยนคำทำนายทันทีเยอะแยะไปผมขอเปลี่ยนคำทำนายนะฮะของคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับคนละเรื่องคนละมิติเลยก็ยังมี คนละเรื่องกับที่ทายนี่เลยแต่เป็นเรื่องของคุณคนเดียวไง มันเป็นเรื่องของคุณไงคนอื่นไม่เกี่ยว <laughs> นะฮะนั่นคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการทำนายครับ นะอันนี้โยนหินถามทางก็บอกในส่วนดีบอกในส่วนร้าย แต่ละคนไม่เหมือนกันครับแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ นะฮะ บางคนก็เป็นอย่างคำทำนายบางคนอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เลยคิดว่าไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยใช่สิ ลองเอาดวงคุณมาวางดิมันเป็นเรื่องของคุณเนี่ยทายอีกเรื่องหนึ่งเลยแล้วก็ทายได้ร้ายทายได้ดีก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน เพราะทักษะ ก็ไม่เหมือนกันอีก เห็นไหมถ้าโจทย์ครบแล้วก็มันเป็นเรื่องของใครวัดตัวตัดนะ ฉันใส่เสื้อนี้พอดี บางคนเอาไปใส่หลวมบางคนก็เอาไปใส่ครับไม่พอดีถูกต้องฮะแต่คุณเนี่ยพอดิบพอดีเพราะเป็นเรื่องของคุณ ประมาณนี้ครับสำหรับลัคนาราศีสิงห์เดือนมิถุนายนสวัสดีครับ